สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับรายการอ้วนผอมชวนตะลุย ค่ะ วันนี้เราก็อยู่กันที่
ค่ะ ปั้นศิลป์กระบี่ค่ะ วันนี้นะคะก็จะพาท่านผู้ชมนะคะ มาดู
งานศิลปะอีกแขนงหนึงก็คือการปั้นนะคะ
ค่ะ ซึ่งการปั้นรูปแบบของอาจารย์ที่เราจะไปดูกันเนี่ยเป็นแบบไหนนะคะ เดี๋ยวเราไปชมกันค่ะ
ค่ะเลยค่ะค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ภายในสตูดิโอของอาจารย์อะไรคะพี่คิด
อาจารย์วิศาลศักดิ์สว่างแก้วค่ะ ซึ่งท่านนะคะเป็นศิลปินท้องถิ่นของจังหวัดกระบี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปทำความรู้จักกับท่านเลยนะคะไปเลยค่ะ อาจารย์สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
กำลังวาดภาพอยู่เลยใช่ไหมคะอาจารย์ อันนี้นะคะ เราสองคนก็ตื่นเต้นมากเลยนะคะ ที่มาในส่วนของสตูดิโอของอาจารย์นะคะ
ซึ่งไม่ค่อยมีใครได้มาชมกันนะคะ เรามาแบบ
ค่ะ
VIP เลยค่ะ
ตรงนี้ก็จะเป็นอีกส่วนหนึ่งที่เป็นงานของอาจารย์นะคะ
เหมือนกันนะคะ แต่เป็นการเขียนภาพ
ค่ะเอ่ออยากสอบถามอาจารย์นิดนึงค่ะ ว่าแนวคิดที่มาวาดภาพที่ให้เราดูให้เห็นแบบเนี้ย มันมีแนวคิดมาจากอะไรคะอาจารย์
เกือบสามสิบปีที่ทำงานคุกคีมากับงานปั้น
ค่ะ
งานวาด
ค่ะ
แล้วมายึดงานปั้นเป็นหลักๆเขาเพราะว่าหนึ่งเราต้องเลี้ยงครอบครัว
อืม
งานเขียนนี้อาจจะว่าเบาๆแผ่วๆคือว่าเป็นงานที่ว่าเราที่เราผมไว้ไว้ระบายอารมณ์
ค่ะ
คลี่คลายจากความความที่ว่าเป็นเป็นเหมือนจริงอะไรเงี้ยคลี่คลายออกไป
ค่ะ
ให้มันเป็นความจินตนาการ ความสบายใจ ความสีสันของโลก ยิ่งใน Museum Krabi เป็นเมืองท่องเที่ยวก็
ค่ะ
จับอะไรที่มันสวยงามกระบี่มาลงไปในเฟรม เพราะเจอในงานปั้นมันเจอมางานเหนื่อย งานหนักงานปั้น
ค่ะ
ต้องทำตาม
ต้องใช้เวลาด้วย
ตามใจลูกค้าตามใจเจ้าของงานเขาเราต้องทำให้เขาตามที่เขาสั่งออเดอร์มา
ค่ะ
แต่ไองานตรงงานเขียนงานวาดหรือว่าจะเป็นลงปั้นอีมันเป็นงานส่วนตัว ส่วนตัวที่ว่าส่วนน้อยที่จะมีคนเห็น
ค่ะ
จะเก็บไว้ดูเองซะมากกว่า จะเก็บไว้ ชื่นชมเองในบ้านในคือว่าเราได้ทำแล้วเรามีความสุข เราได้ระบายตรงที่ว่าเราไปกดดันข้างนอกมา แล้วเรามาลงกับที่ว่า
เป็น
เป็นของตัวเองอ่าใช่ใช่ไม่มี
เขียนของตัวเองใช่
ก็
ใครมาติเราไม่มีใครบอกอ่า
เปรียบเสมือนแบบ เป็นสื่อแบบพวกอารมณ์ภาพที่ออกมาก็จะแบบว่าแนวแบบว่าสื่อถึงอารมณ์ความรู้สึกอะไรพวกนี้ซะส่วนใหญ่ใช่ไหมคะ
ใช่ ใช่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 เป็นตัวตนก็ถ้าพูดง่ายๆมุดพูดภาษาภาษาศิลป์เขาเรียกว่าเป็นลายเซ็นตัวเองอะ
ค่ะ อ๋อ
อ่า
แต่มันมันยังไม่ถึงขั้นที่ว่า จะไปประกาศให้โลกรู้อะไรเงี้ย
ค่ะ
ให้ใครที่สนใจเขาส่วนมากเขาจะขอมาชม ผมจะจะไม่อนุญาตก่อน
ค่ะ
เพราะยังไม่ไม่มีความพร้อมอะไรมาก
อันนี้เรา สิทธิพิเศษเลยทีเดียว
อืม
ใช่
นะคะงั้นเดี๋ยวเราไป
ใช่
ดูสตูดิโอที่เป็นงานปั้นดีกว่าพี่คิด
ครับ
ค่ะ
บีแอบเห็นไปเมื่อกี้ค่ะ
ครับเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
น้องมีไปมาไปไป survey มาแล้วใช่ไหมคะ
ครับเชิญ
ใช่ค่ะ
งั้นเราไปกันเลยค่ะ
เชิญครับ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 
ค่ะ และตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่สตูดิโองานปั้นของอาจารย์ค่ะ
ซึ่งสตูดิโองานปั้นเนี่ยก็จะมีงานที่เป็นของอาจารย์เองด้วยใช่ไหมคะ แล้วก็ที่ทำมาเพื่อลูกค้าด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่ส่วนมากจะส่งลูกค้าหมดแล้วแต่แต่ตรงนี้จะเป็นงานส่วนตัว
อ่า ทั้งหมดเลย
ที่ว่าอ่ายังกำลังทำกำลังขึ้นรูปหรือว่าทำเสร็จแล้วเหมือนองค์นี้ เป็นปู่ปู่เจ้าโตอินฝาง
อ่า
ซึ่งผมได้ทำไปถวายท่านเร็วๆนี้แหละ ตอนนี้ยังไม่มีเลิกเป็นปู่เจ้าโตอินฝางเขา
อ่า อันนี้ปั้นปั้นจากปูน
ปั้นปั้นปูนสดปั้นปั้นปูนเป็นเป็นคล้ายๆปูนปูนปูนปั้นสดสำเร็จปูนสำเร็จ
ปั้นปูนสด แล้วก็มาทาสีเป็นสีทองใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ใช่คือเป็นองค์ที่นิมิตมาที่ว่าเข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 ามีประวัติศาสตร์มาด้วย แล้วก็จะเป็นทำให้ให้ให้เขาเหมือนกับเป็นงานปั้นเป็นทองเหลืองแต่เราทำกับปูน
แอบเห็นอันนู้นนั้นนะอาจารย์
ไม่นะ อันนี้
อันนั้น อันนี้คือมันมันเท่ากันหมดอาจารย์ปั้นด้วยเหรอคะอันนี้
อันนี้ อันนี้คือใช่มันปั้นขี้ผึ้งขึ้นมาก่อน
แต่มันเท่ากันหมดแล้วมันไม่ใช่พิมพ์ใช่ไหมคะอาจารย์
ปั้นที่ ใช่ ใช่พิมพ์ครับใช่พิมพ์
อ๋อใช้พิมพ์
มันจะเป็นพิมพ์ที่พึ่งมันถอดพิมพ์ที่แล้วเราถอดพิมพ์ในตัวนี้มา
ค่ะ
แล้วมารอพิมพ์ในตัวนี้
อ๋อเขาจะมีพิมพ์อยู่นะคะ
มันอ่ามันจะมีพิมพ์ยาง พิมพ์นอกพิมพ์ใน
อ๋อ แบบนี้นะคะ
อ่า แล้วมันถอดออกมาเนี่ย อันนี้เป็นพิมพ์นอกพิมพ์ใน
อ๋
อ๋
อ่า แล้วแกะ
อ
อก็จะเป็นต้นแบบอยู่
ออกมา ยังเป็นต้นแบบอยู่ อันนี้ผมรักษาพิมพ์ไว้เฉยๆ ผมรอเสร็จแล้ว ผมส่งงานแล้ว แล้วก็อันนี้ผมเหลือรอเก็บไว้ นี่มันจะลอกออกมาแล้วมันจะเป็นเหมือนกันหมดอันนี้พิมพ์มันเริ่มคลายแล้ว
มันเหมือนซิลิมันเป็นยางวะคะอาจารย์
เป็นยางยางเป็นยางพารา
ยางพารา
ยางพาราแล้วอาจารย์หล่อขึ้นมาเอง
ยางพารา ใช่ใช่ยางพารา เนี่ยมันจะถอดแล้วมันพิมพ์
อืม อืม
ง่ายๆนะ อันนี้ผมหลอกเก็บไว้รักษาพิมพ์ไว้เฉย
อืม กว่าจะได้หนึ่งอัน
ๆใช่
แกะออก
ใช้เวลา
แต่
มาก็จะ
นานมาก
ถ้าใบถ้าใหม่ๆ
สวยงาม
มันก็ไม่ไม่ยากหรอกเพราะว่ายางมันยังนวลอยู่มันไม่ติดเท่าไหร่
ค่ะ
อืม
นี่เป็นพิมพ์ยาง
อันนี้เป็น
สวยงามมาก
มันเหมือนกับที่เขาทำตุ๊กตา
อันนี้เป็นต้นแบบนะคะ
อันนั้นเป็น
ตุ๊กตุ๊กตาสมัยเด็ก
ยาง ซิลิโคน
ๆ เราเล่นกันอะเห็นไหมเออเราหล่อปูน
ตุ๊อ่าตุ๊กตาปูนปั้น
ปูนปั้น
ปั้นที่เขา
แล้วก็อันนี้เป็นที่ถอดออกมาจากพิมพ์ค่ะ
ให้เด็กเขียนนะนะ อันนี้มันเขาใช้คนเสาตรงที่โบสถ์
อ๋อคนเสา
ใช้ตรง
อืม
โบสถ์
ตีนเสาโบสถ์
อืม
ประตูโบสถ์
ค่ะ ก็เป็นเทคนิค
อ่า ใช่
นะคะ เฉพาะตัวของอาจารย์ที่นี่ที่ใช้ในการทำงาน
ครับ
ทำงาน
แต่ละชิ้นออกมานะคะ
อ่า แต่ส่วนมากหลัก ๆ จะเป็นงานปั้นสด ไปดูงานปั้นสดตรงนั้นไหม
ได้ค่ะอาจารย์
มันจะมีรูปตัวอย่างให้ดู
ค่ะ
เพราะที่ที่ที่หลัก ๆ ใหญ่ ๆ มันจะอยู่ตามวัดหมดแล้ว
งาน
อ่าค่ะได้
อยู่ที่บ้านลูกค้าหมดแล้ว
งานที่ไม่ใช่พิมพ์งานที่เป็นงานปั้น
ได้
น่าปั้นสด
สดสดๆค่ะ
เลยปั้นเอง
ไปดูมีชิ้นหนึ่งดี มันมีชิ้นหนึ่ง
ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่งานของอาจารย์ที่อาจารย์ได้บอกไปเมื่อตะกี้ว่าเป็นงานปั้นสดนะคะ
ครับผม
อยู่กันที่ด้านหลังนะคะสำหรับชิ้นงานนี้อยากให้อาจารย์
ก็ อธิบายว่าเป็นยังไงถึงเรียกว่างานปั้นสด
ค่ะ ค่ะที่มาที่ไปค่ะ ของงานชิ้นนี้นะคะ
คืองานปั้นสดตัวนี้มันใช้หลักๆเลย มันจะไม่มีแบบไม่มีพิมพ์ มันต้องการแบบกระชับและก็รวดเร็ว มันจะใช้ปูนปั้นสำเร็จ เราจะขึ้นโครง
ค่ะ
ขึ้นรูปแบบก่อน ชั้นในเป็นปูนที่เป็นทั่วไปนี่แหละ ที่ทำบ้านแล้วขึ้นโครงเหล็ก แล้วเราเอาให้ได้ที่ว่าสัดส่วนที่เราต้องการ มีหางมีเสียงมีอะไรเงี้ย แล้วก็มันจะมีปูนสำเร็จไอ้พวกเนี้ยจะเป็นปูนสำเร็จหมด
ค่ะ
ใช้ปูนปั้นใช้ปูนปูนปูนปั้นโบราณอะปูนตำโบราณของเมืองเพชรอะนะมันมีหลายแบบปูนปูนปั้น
ค่ะ
แต่ผมใช้ปูนปั้นเมืองเพชรมันจะง่ายเดือดง่ายหน่อย ดึงแกะถุงออกมาแล้วก็ใช้ได้เลย
ค่ะ
แต่จะเป็นมันมีอีกตัวหนึ่งคือปูน TPI มันต้องมานวดต้องมาอะไรอีก เราปั้นไม่หมด เราทิ้งเราเสียดายของ แต่อันนี้ปั้นไม่หมด เราปิดถุงไว้
อืมถ้าถ้าปั้นไม่หมดก็สามารถเอามาใช้ต่อ
ใช่เดี๋ยวมันมีตัวอย่าง
ระยะเวลาของเขากี่กี่วันนะคะอาจารย์ที่ใช้ต่อได้
ใช้ต่อได้คือเก็บได้เป็นปีอะ
โอ้โห
เราต้องหมักน้ำไว้
ค่ะ
มัดปากถุงให้ดีหมักน้ำไว้เราเราเรามีความรู้สึกอยากปั้นมีอารมณ์เมื่อไหร่เรามาปั้น
ค่ะ ค่ะ
ส่วนมากผมจะใช้งานแนวนี้ เพราะว่าบางทีเราไปติดธุระไปนู้นไปนี้ เวลาเราว่างจริงบางทีห้านาทีหรือว่าครึ่งชั่วโมงหรือชั่วโมงหนึ่งแต่บางวันก็ได้ปั้นได้เป็นวันๆเพราะมันบางทีมันมีงานข้างนอกข้างในเข้ามา
อืม
อันนี้ก็ใช้เวลาอยู่หลายเดือนเหมือนกัน แต่จริงๆแล้ววาดปั้นก็ประมาณสองอาทิตย์ก็เสร็จ หรือว่าอาทิตย์เดียวก็เสร็จถ้าไม่ติดธุระอะไรมาก
สำหรับวันนี้เราก็ได้ทั้ง
รับความรู้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นการปั้นปูนนะคะ แล้วก็การทำพิมพ์ใช่ไหมคะอาจารย์
พิมพ์ใช่ด้วย
ค่ะ
และงานเพ้นท์ด้วย
และงานเพ้นท์ด้วยสามอย่างเลยค่ะ
งานเพ้นท์ก็ด้วย
มาบ้านอาจารย์ได้ครบหมดทุกความรู้เลยนะคะสามอย่างเลยทีเดียวนะคะสำหรับท่านใดนะคะ สนใจนะคะอยากที่จะเข้ามานะคะเยี่ยมชมแล้วก็เอ่อเหมือนติดต่ออาจารย์อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ต้องมาทางช่องทางไหนบ้างคะอาจารย์
ครับ ก็ถ้าว่าเป็น Facebook ก็ปั้นศิลป์
ปั้นศิลป์กระบี่ใช่ไหมคะอาจารย์
ปั้นศิลป์ประติมากรรมปูนปั้นเมืองกระบี่
อื
Facebook
ม
แล้วก็เพจก็เพจเดียวกันปั้นชื่อเดียวกันปั้นศิลป์ประติมากรรมปูนปั้นเมืองกระบี่
ชื่อเดียวกัน
แล้วก็ที่อยู่ตรงนี้เป็นใจกลางเมืองกระบี่อยู่ตำบลปากน้ำอำเภอเมืองกระบี่
อยู่อยู่ใกล้เอ่อ
อยู่ใกล้ๆกับอ่าตรงข้ามกับกองทุนสวนยาง
เอ่อฝากติดตามผลงานของอาจารย์ด้วยนะคะสำหรับวันนี้เราสองคนนะคะ ก็ต้อง ลาไปก่อนเนาะ ค่ะสวัสดีค่ะ